ผมเบียร์แม็กซ์มวยไทย วันนี้มา UNBOXING Crossbow M5 อันนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเบียร์แม็กซ์ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ เจ้าปืน crossbow หรือว่าปืนหน้าไม้นะครับ รุ่น M5 ครับ ปืนหน้าไม้หรือว่าปืน crossbow เนี่ยไม่จัดว่าเป็นอาวุธนะครับ ไม่ใช่เครื่องกระสุนนะครับ ตามมาตรากฎหมายของไทยนะครับ ทุกคนนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee Lazada หรือตามเว็บไซต์ทั่วไปเลยครับ เอาละครับ เราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าเจ้าปืน crossbow รุ่น M5 เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ครับภายในกล่องที่ส่งมาถึงผมวันนี้นะครับ ประกอบด้วย ทันทานกระเป๋าครับ หน้าไม้รุ่นนี้แถมกระเป๋าใส่ลายพรางสวยงามมาด้วยครับ แต่ด้วยราคาขนาดนี้รุ่น M5 นี่ราคาหาซื้อกันได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อหามาทดลองเล่นกันก่อน ก่อนจะขยับไปเป็นรุ่น Made in USA ที่เป็นที่นิยมนะครับ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะราคาอยู่ประมาณ 20,000 ไปจนถึง นั่นแหละครับ 4-5 หมื่นและอาจจะถึงแสนได้นะครับ หน้าไม้นี่เป็นอุปกรณ์ที่แบบเดียวกันกับธนูนะครับ คือห้ามยิงลูกเปล่าๆนะครับ ก็คือหมายถึงว่าห้าม ไม่ใส่ลูกแล้วง้างคันแล้วก็ยิงนะครับ เพราะว่าจะทำให้กลไก mechanic มันพังหมดเลยนะครับ ด้ามอาจจะหักต่อหน้าต่อตาเลย กระชับมือนะครับ นี่ จับประมาณนี้ ด้านหลังนะครับ ปรับออกมาตาม ขนาดของเรา ถือว่าหนักแน่นเลยนะครับ ให้ยนโฉมมันก่อน รุ่นนี้ดีตรงที่พับเข้ามาได้นะครับ พับตัวคันธนูเข้ามาได้ตัวนี้ นี่ครับ crossbow รุ่น M5 ครับ crossbow รุ่น M5 ซึ่งเป็นรุ่นที่สามารถหุบ เข้ามาได้แบบนี้ พกพาสะดวก ขนาดนะครับเมื่อเทียบกับตัวผม ด้านบนนะครับจะเป็นที่ที่เราโหลด ตัวลูกธนูลงไปนะครับ นี่ตามช่องนี้ หลักการของมันก็คือเมื่อเรา กางคันมันออกมาแล้วเราก็จะ ง้างคันธนู ซึ่งยังติดล็อกอยู่นะครับแล้วเราก็เอาลูกธนูวางปลด safe แล้วก็ค่อยยิง อันนี้คือหลักการของมันและก็เวลายิงให้กำด้านล่างไว้อย่างนี้นะครับอย่าเอานิ้วแหย่เข้ามาอย่างนี้นะ ไอตัว N เนี่ยสามารถ ตัดนิ้วเราได้นะครับ อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะแต่เขาพูดว่าอย่างนั้นคืออาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้นั่นแหละ ถ้าเราเอามือโผล่เข้ามาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ด้านล่างนี่คือสำคัญมากก็คือให้กำไว้อย่างนี้ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ปืน crossbow ของผมรุ่น M5 พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ติดตั้งลำกล้องเรียบร้อย เวลาที่หุบเข้ามานี่กระทัดรัดมากขนาดสามารถพกพาใส่กระเป๋าโดยที่เขามีกระเป๋าแถมมาให้นะครับ ในการใช้งานครับ อย่างแรกเลยเช็คก่อนนะครับว่า นี่นะครับตัวสายธนูเนี่ย ล็อกอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือยังแล้วเราก็ง้างคันธนูมาอย่างนี้นะครับไม่ต้องใช้แรงมากนะครับอย่าไปฝืนมันนะครับ นี่เสร็จแล้วเล็กๆนะครับตรงนี้จะมีตัวล็อกเล็กๆล็อกให้เรียบร้อยนะครับดังกึก ตอนนี้เราก็พร้อมใช้งานแล้ว เมื่อเราต้องการจะยิงครับ เขาบอกว่าอย่างง้างคันธนูถ้าเรายังไม่เห็นเป้าที่เราจะยิงนะครับนั่นก็คืออย่างง้างเล่น อย่ายิงโดยที่เป็น ไม่ได้ใส่ลูกเข้าไปนะครับ เราจะต้องใส่ลูกธนูเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนมันจะทำให้ด้ามคันธนูพังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรเลยเป็นกฎข้อห้ามไม่ว่าจะยิงธนูนะครับ แบบธนู traditional ธนู recurve หรือจะเป็นปืนหน้าไม้ห้าม โดยเด็ดขาดนะครับต้องใส่ลูกทุกครั้งนะครับถ้าเราคิดจะง้างคันธนู เอาละครับเมื่อเรา ขึ้นคานไว้อย่างนี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะยิงนะครับ step ต่อไปเราก็เอาเท้านะครับเท้า เหยียบอันนี้จำลองให้ดูเฉยๆนะนี่มือไม่ใช่เท้านะครับ เอาเท้านะครับเหยียบไว้ เอามือสองข้างนะครับ จับที่สายธนูแล้วก็ง้างขึ้นมาปุ๊บ ง้างมาใส่ที่ตรง safety ตรงที่ล็อกตรงนี้นะครับ เอาลูกธนูครับเอาด้านที่เป็นคนละสีซึ่งมันจะมีอยู่อันเดียวนะครับมีอยู่ด้านเดียว วางอยู่ข้างล่างแล้วก็ นี่นะครับ เอาวางไว้ เสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยปลด safety เล็ง แล้วก็ยิงครับ เอาละครับ โดยภาพรวมนะครับ ปืน crossbow M5 ก็เป็นปืนรุ่นที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกนะว่าอันนี้ไม่ใช่เครื่องอาวุธนะครับ ไม่ใช่เครื่องกระสุนนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย เราสามารถพกพา ไปเรียกว่าไปซ้อมยิงเป้ายิงปลาได้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ใน Shopee Lazada นะครับ ไม่ถือว่าเป็นของผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นเครื่องกีฬา outdoor ชนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับปืนหน้าไม้ครับ ผมเบียร์แม็กซ์มวยไทย วันนี้มา UNBOXING Crossbow M5 อันนี้ครับ